พี่เคยทำ TikTok ป่ะ
เคยฮะทำแล้วทำอยู่ทำต่อแล้วก็ทำต่อไปเพราะยังไม่ดังสักที
ขอดูมือถือหน่อยโอ้คนตามหมื่นหนึ่งแล้วเนี่ยนี่ดูคลิปวิดีโอเฮ้ย หล่อเลยอ่ะทำไมในคลิปหล่อจังเลยอ่ะ
อ้าวแล้วตัวจริงอ่ะ
หล่อกว่าเอ้ยอยู่เป็นนะครับอ่าเนี่ยเวลาถ่ายคลิปนะพี่คือพี่มิเกียมันไม่ได้ปักหมุด
เอ้ย
pin เนี่ย
เอาปักได้ด้วยเหรอ
ปักได้ดิเหมือนเวลาร้านอาหารต้องปักที่อยู่ location มันมี nearby คือเดี๋ยวอนาคตเนี่ย nearby จะมาเวลากดอัดคลิปวิดีโอเนี่ยเรากดตรงนี้
อ้าว
นะครับอัดคลิปวิดีโอปึ๊บกดถูก นี่ กดถัดไปตรงนี้นะ location เนี่ยดูดิ location
อ๋อ
เนี่ยร้านพี่เนี่ยสามสิบห้า Dry Aged Beef เนี่ย
เอ้ามีเลยเหรอ
มีเลยโอ้โหเนี่ย เนี่ยดูดิ Dry Aged Beef เนี่ยเห็นไหม สามสิบห้า Dry Aged Beef
อ๋อ
เวลาคนมันพี่ทำคลิปอะไรก็แล้วแต่พี่พี่ต้องใส่ location นะครับ
ไม่ต้องมานั่ง search ปักหมุดอะไรเลย
ไม่ต้องนั่ง search ปักหมุดเลยแล้วทุกคนจะได้เห็นว่าพี่ทำ ร้านพี่อยู่ไหนโดยที่ไม่ต้องบอกชื่อร้าน
อ๋อ
อ่าเนี่ยดูดิ location ร้านอาหารต้องทำนะครับต้องใส่ไม่ใส่นี่พลาดอืม
ถึงบางอ้อแล้วฮะ
อืม
แต่ร้านผมอยู่เจริญรัตน์นะฮะ
อ่าเจริญรักนะครับอร่อยมาก